ออเดอร์สองร้อยบ้าน ทุกออเดอร์เขาและคนในครอบครัวตั้งใจกันแพ็คมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่ได้รับของเขาไปรู้สึกชอบ สเปรย์แอลกอฮอล์แม่มดของเขาเป็น food grade อ่อนโยนกับผิว แต่ละสีจะมีกลิ่นที่แตกต่างกันไป ไม่ฉุนแน่นอนค่ะ หอมแบบละมุนละมุน แต่ละสีจะมีกลิ่นที่แตกต่างกัน แต่ละกลิ่นจะออกแนวแบบหวานๆเจลลี่เจลลี่นะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาลองสเปรย์แอลกอฮอล์ของเขานะคะจะหลงรักสเปรย์ของเขากัน ทุกขวดเขามีของแถมเป็นพวงกุญแจ custom น่ารักน่ารักให้ค่ะ รับรองว่าทุกเส้นที่เขาทำคือน่ารักหมดเลย แล้วในสถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆควรจะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ติดตัวไว้ ก่อนที่จะหยิบจับสิ่งของอะไร ก็ควรฉีดสเปรย์ลงไปบนสิ่งของก่อนหยิบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรามาแพ็คของส่งให้พี่ธรรมชาติกัน อืม จะให้อะไรพี่ธรรมชาติดีนะไหนๆก็ได้ที่อยู่มาแล้ว ปิ๊งปอง นึกออกแล้ว พี่ธรรมชาติเคยวาดรูปให้พี่ตุลค่ะ พี่ตุลก็เลยคิดว่าพี่ธรรมชาติน่าจะมีความสามารถด้านศิลปะ ก็เลยให้สี pencil ไปค่ะ มันน่าจะน้อยไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ตุลจะส่งให้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ให้ทุกคนลองทายกันดูนะว่ามันคืออะไร และอย่างที่สามที่จะส่งไปให้ก็คือขนมร้านยูนมนั่นเอง เอาไว้กินตอนเพนเซอร์นะธรรมชาติ และอย่างสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ จดหมายลับระหว่างพี่ตูนกับธรรมชาติ ถ้าใครอยากรู้ว่าในจดหมายมีอะไร ให้ทุกคนรอไปตามที่ช่องพี่ธรรมชาติได้เลยนะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปส่งพรุ่งนี้ อยากให้พี่ตูนส่งของให้ใครอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย
Oh baby, 너의 모든 게 좋아. I wanna stay with you tonight. 오늘 밤 너와 나 둘이 있어줄래? You know you're my everything. 내게 빠져드나 봐. Falling, falling for you. Falling, falling for you. 내게 빠져드나 봐.
คุ้มกระต่ายและคุ้มหมาป่า forever แค่เพียงตื่นเช้ามา เห็นหน้าเธอหน้าอินสตาแกรมแจ้งเตือน เป็นชื่อเธอ Be bright with ชีวิตและ Snowball Power Be with we forever รักเธอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ฉันยังคงไม่เข้าใจว่าตกหลุมรักเธอไปตอนไหน รู้แค่ตอนนี้ยกให้ทั้งใจ แถมกะเพราใส่ไข่เหมาให้ทั้งร้านเลย ยิ้มแต่สระเอชวนใจฉันละลายอยากจะเป็นตัววุ่นวายของเธอ ส่งปากที่
วันนี้เราก็จะมาแพ็คของกันนะคะ อันเนี้ยคือลูกค้าอยากให้ถ่ายลง TikTok ให้หน่อย แล้วก็จะถ่ายให้นะคะทุกคน คือของเพิ่งมาถึงแบบสดๆร้อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็น้องจะต้องไปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือออกทั้งหมดหกกระปุกด้วยกัน คือขอบคุณมากๆนะคะ ไม่คิดว่าแบบเออจะซื้อเยอะขนาดนี้นะ เราตั้งใจแปะสติกเกอร์มาก อันเนี้ยแอบให้ลูกค้าแบบแปะไปแปะต่อได้เลยนะ เพราะว่าเรากลัวแบบเออเดี๋ยวแปะเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันจะเลอะไปนะคะ เราก็เลยแปะข้างหน้าตรงข้อความให้ก่อนนะ ส่วนอันหลังๆเนี่ยเราก็จะแถมสติกเกอร์ให้ไปติดเองได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นข้อความที่ลูกค้า request มา แล้วก็จะทำการติดของแถมไปให้เลยนะ ขออภัยในความกล่องที่มันแบบใหญ่ๆนิดนึงนะคะทุกคน คือเราเห็นกล่องไซส์นี้มาก็เลยหยิบมาเลยนะ เพราะว่ากล่องไซส์อื่นมันใช้ไม่ได้เลยค่ะ เนี่ยรบกวนลูกค้าเวลาได้ของเนี่ยถ่ายคลิปมาให้ด้วยนะ เพื่อเสียหายเราจะได้เคลมได้ค่ะ
แกเอาตรงๆป่ะ คือไม่ได้มีลูกค้านะ แต่ด้วยความที่อยากห่อของแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ ก็เลยมโนขึ้นว่าตัวเองมีลูกค้านะคะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ถึงวันนี้จะไม่มีลูกค้าหรือมีแค่หนึ่งออเดอร์สองออเดอร์ แต่ฉันเชื่อว่าถ้าฉันขยันและฉันไม่ท้อ ฉันไม่หยุด ฉันเชื่อว่าอนาคตฉันต้องมีหนึ่งร้อยออเดอร์ได้แน่นอน